เรือเสริมต่อเนื่องเซ็นมามูดเรียบร้อยแล้ว เรียกได้ว่าผลงานไม่ดีเป๋ๆไปครับแมนซิตี้ก็เลยเสริมทัพอย่างต่อเนื่องนะครับหลังจากที่ได้กองหลังอย่างคูชานอฟมาแล้วเนี่ยล่าสุดครับไปปิดดีลแนวรุกจากไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตตัวเทพเลยก็คือโอมามามูดครับโดยคาดว่าดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีเนี่ยจะมีมูลค่าสูงถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์ครับและณตอนนี้เนี่ยมีการตกลงสัญญาเบื้องต้นกับเจ้าตัวเรียบร้อยแล้วก็คุยกับแฟรงก์เฟิร์ตต้นสังกัดของมามูดเรียบร้อยครับโดยณตอนนี้ครับมามูดเนี่ยกดไป ยี่สิบ ประตู สิบสี่ แอสซิสต์ตลอดทุกรายการกับแฟรงก์เฟิร์ตในปีนี้ แล้วก็เป็นเดอะแบกของแฟรงก์เฟิร์ตต่อเนื่องเลยครับซึ่งล่าสุดครับเรือใบสีฟ้าก็จัดการเสริมทัพมามูดมาเรียบร้อยรอการชูเสื้ออย่างเป็นทางการก็ถือว่านี่เป็นนักเตะที่ได้รับฉายาว่าเป็น new โมฮัมเหม็ดซาร่าเลยเป็นเทพเจ้าคนใหม่ของอียิปต์เลยก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าเขาเนี่ยจะมาโชว์ฟอร์มเทพตามรอยรุ่นพี่อย่างซาร่าในพรีเมียร์ลีกได้หรือเปล่าแฟนๆเรือใบเสริมขนาดนี้หวังจะกลับมาลุ้นแชมป์ได้หรือไม่เพราะช่องว่างเนี่ยมันก็ยังห่างอยู่แต่ถ้าซิตี้เข้าเบรกเนี่ยมีโอกาสเก็บแต้มติดต่อกันเหมือนกันก็เดี๋ยวรอดูว่าเสริมขนาดนี้จะมีโอกาสกลับมาลุ้นแชมป์ได้หรือเปล่าในลูกทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ